วค่ะ
ครับผม กราบเรียนพี่วันครับผม
ครับผม
ผมประภัสสร นะแก้วนะครับ พี่วันครับเมื่อคืน
ครับ
วันที่23
ครับผม
ประมาณ 2 ทุ่ม ผมได้รับความเมตตาจากหลวงพ่อล่วง หลวงพ่อคง
ค่ะ
จตุมรมเขาสมโพธิท่านมาออกกรรมให้ผมประมาณ2 ชั่วโมงนะครับ
อ๋อค่ะ
แต่ด้วยความ ผมก็เลยนอนหลับไป ตื่นขึ้นมาประมาณตี
อืม
2รู้สึกว่าชาที่ปลายมือปลายนิ้ว ลุกขึ้นมาดื่มน้ำและมีอาการท้องอืดเลยหายาหอมมาชงกินนะครับผม
ค่ะ ค่ะ
นั่งอยู่สักพัก พอจิตสงบ ปุ๊บผมเห็นผ้าเหลืองนะครับพี่วัน
ครับผม
ด้วยของผ้าเหลืองสุกสกาวเป็นสีทองนวลๆนะครับผม
ครับผม
เลยตั้งจิต อธิษฐานถามท่านไปว่าพระคุณเจ้า ท่านเป็นใครท่านคือผู้ใด ท่านตอบผมมาว่าท่านคือหลวงปู่มั่นภูริทัตโต
อืม
ท่านตอบ ครับกับผม เรียนพี่วันมาเพื่อขอคำแนะนำ สอนสั่งในเรื่องที่ผมได้รู้ได้เห็นด้วยนะครับผมครับ
อืม ค่ะ อันนี้เป็นเรื่องของการสัมผัสพิเศษ ของจิตนะคะ วันนี้แค่อยากจะรู้ว่า จิตที่สัมผัสแล้วก็รู้สึกได้ตรงนั้นเนี่ย เป็นเรื่องของการมาจริงๆของมิติลับหรือเปล่า แล้วก็มิติลับนี้เป็น ของเขาเรียกว่า เป็นในเรื่องของพยานของพระอรหันต์ แล้วก็น่าจะ มาในนิมิตของพี่ประภัสสร นะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้ ลูกวันชิดาวันชานนท์ ขออนุญาตเรียนเชิญพยาน บารมีเกี่ยวกับการที่พุทธบุตรนั้นได้บอกชื่อนามสกุลจริง แล้วก็วันเดือนปีเกิด แล้วก็การที่พุทธบุตรนั้นมีสิ่งที่เขาเรียกว่า ปัจจัตตังเวสันทิติโก เพราะได้มีการถาม สิ่งที่เป็นการมาเยี่ยมเยียน ของพระอรหันต์ สิ่งเหล่านี้ใช่เรื่องจริงหรือไม่เจ้าค่ะ ถ้ามาด้วยการที่จะให้ พุทธบุตรนั้นรับรู้หรือเรียกว่า ใช้ในการส่ง ข้อธรรมใดๆให้กับพี่ประภัสสร เมตตาด้วยเถิดเจ้าค่ะ อิติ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  เมตตาเมตตาเมตตา อิติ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  เมตตาเมตตาเมตตา อิติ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  เมตตาเมตตาเมตตา สิ่งที่พุทธบุตรลูกรักได้สัมผัสนั้น เป็นเรื่องของทีมงานพระรัตนตรัย จะไปให้เกิดการประจักษ์ว่า เมื่อไหร่ที่บวชใจได้แล้ว และเมื่อไหร่ที่เข้าถึงความที่เป็นนักบวชได้แล้ว แม้นร่างกายนี้อยู่นอกวัดก็ตาม แต่ใจที่เป็นพระก็วัดได้กับพระอรหันต์ที่ได้สำเร็จธรรมแล้ว ท่านมาปรากฏให้กับพลังบางอย่างที่เรานั้นเป็นพลังงานเดียวกัน ฉะนั้นการไปเยี่ยมเยียนของสิ่งที่เรียกว่าเป็นความประทับใจหรืออัญเชิญให้มาประทับในจิตในใจนั้น เมื่อเห็นลักษณะของการเป็นพระที่ดีนั้น บางครั้งนิมิตไปก็จะเห็นเป็นแสงบุญใสในรูปสีต่างๆ จนเห็นในสิ่งที่เป็น เขาเรียกว่าพระไตรจีวร หรือการที่ลูกนั้นสามารถเข้าถึงไตรสรณคมได้ ฉะนั้นความเป็นไตรสรณคมก็จะปรากฏในจิต ขออย่าเป็นผู้ที่คิดว่าเป็นสัญญาณลวงเลยลูกรัก มิติเหล่านี้มีการเยี่ยมเยียนได้จริง และจะต้องอยู่ในลักษณะที่ลูกนั้นเบาจากทางโลก ถ้าลูกยังทำงานทางโลก ก็ไม่สามารถที่ทำให้พลังจิตตัวนี้แกร่งได้ แต่เมื่อไหร่ถ้าเราอยู่กับตัวเอง และเราระลึกนึกถึงบารมีของพระอรหันต์ท่านไหน ท่านสามารถที่จะไปเยี่ยมเยียนทางจิตได้เช่นกัน เจริญพรลูกรัก จงทำตามสัญญาณที่เราตั้งใจเถิดเพื่อการจบกิจชาติสุดท้าย เพราะช่วยคนมาเยอะแล้ว เจริญรักลูกมาก สาธุ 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 นะ ก็พี่ประภัสสรน่าจะนะ ก็เหมือนที่ท่านพูดเป็นภาษาออกมา เราถึงท่าน ท่านถึงเรา แล้วก็ทุกพระอรหันต์เมื่อเวลาที่รับน้องใหม่ หรือเรียกว่าสำเร็จธรรม จำไว้นะคะ จะมาเยี่ยมเยียน แล้วก็มาเหมือนให้กำลังใจ ให้พร จะมีของพี่วันจะมีสภาวะหนึ่ง วันที่ถูกยกจิต คือวันเกิดมาหมดเลยค่ะ แถวที่จริงๆไม่เคยไปหาท่านเลยนะ แล้วก็ไม่เคยรู้ว่าท่านเป็นใครอะไรเลยนะ เหมือนรับเข้าสู่สกุลโลกุตตรธรรมนั่นเอง เป็นการที่จะมาเตือนตอกย้ำว่าจิตของเราเนี่ยสามารถอยู่นอกวัดแต่ทำให้เราสามารถเข้าถึง บารมีของพระอรหันต์แล้วก็พระรัตนตรัยนะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้ก็กราบขอบพระคุณพี่ประภัสสรเป็นอย่างสูงนะคะ ที่เมตตาแล้วก็แบ่งปันในสิ่งที่ตัวเองเนี่ยได้สัมผัสทิพย์ตัวนี้ขึ้นมา แล้วก็มีความมาดมั่นว่าสิ่งเหล่านั้นเนี่ยคือเรามั่นใจว่าเป็นหลวงพ่อองค์นี้ แล้วก็หลวงพ่อองค์นี้ แล้วก็สิ่งที่ท่านเป็นเราก็รู้เนาะว่าท่านเป็นพระอรหันต์เพราะฉะนั้นท่านย่อมจะมาเยี่ยมจิตที่เป็นอรหันต์เหมือนกัน เพราะฉะนั้นก็อนุโมทนาสาธุนะคะ พี่ประภัสสรแล้วก็กราบสวัสดีนะคะ ขอบคุณนะคะ
ขอบพระคุณพี่วันเป็นอย่างสูงนะครับผม
ค่ะ นะ